เอาละครับกลับมาพบกับช่อง PARTY PeeTan และวันนี้เราอยู่เกม Two Point Campus ซึ่งจากล่าสุดที่เราได้เล่นไว้ เราได้ปลดล็อกมหาวิทยาลัยใหม่อีกเพียบเลยจริงๆนะอันนี้วิทยาเขตที่ปลดล็อกสเมธฟิโมพร้อมใช้งานแล้วยังมีที่อื่นอีกนะ เขาก็จะพาเราไปดู นี้เป็นอ่านยากจังอะบุฟฟอร์ดบล็อกร็อกสักอย่างพร้อมใช้งานแล้ว และที่ต่อไป เฮ้ย อันนี้เท่อะเมืองจักรวาลพร้อมใช้งานแล้ววีไหนไหนปลดปลดล็อกมาประมาณสี่แห่งได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดคฤหาสน์ไร้ชีวิตพร้อมใช้งานแล้ว บ้านผีสิงอีกแล้วเหรอ ยังยังไม่หมดเหรอ ทะเลสาบดับเบิลพร้อมใช้งานแล้วโหปลดปลดล็อกเยอะจริงๆ ขอช้อปปิ้งสักครู่ แต่ที่นี่ยังไม่ปลดล็อกตรงนี้ก็เท่ แล้วก็จากภาพตัวอย่างอืมเมืองเมืองอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้เล่นมานานยังไม่เคยสำรวจ map ขนาดนี้มาก่อนเลย ว่ามีอะไรให้เราเล่นมั่งตรงนี้มันมีสนามบินน่ะ ไม่มีเหรอแบบโรงเรียนสนามบินอะไรเงี้ยอันอันนี้อะไรมีเกาะด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยโห อันนี้มีลาวาด้วย จากหลายๆแห่งที่ดูแล้วที่เขาเพิ่งปลดล็อกมาให้เราเล่น ผมสนใจที่จะเล่นที่นี่มากเลย เพราะว่าแบบโอ้โหมีทั้งดาวเทียมทั้งอะไรไม่รู้ ฟื้นฟูความสนใจของคาวตี้ในอวกาศ ด้วยกาว ด้วยกาวเล็กๆ กาวอะไรล่ะ ไม่ใช่ ด้วยกาวเล็กๆที่ทีละก้าวอุ้ยเงินเงินเริ่มต้นแค่ห้าหมื่นเองเหรอโอ้น้อยมาก เฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยนรังพลังงานแสงอาทิตย์อโซราเฮ้ยแต่แต่ที่นี่อาคารเขาเหมือนจะลง
And pointless, a bit like space itself.
ของให้เราเกือบหมดแล้ว นี่ อย่างนี้เราต้องทำ
By the end and one out of it, physics again.
อะไรด้วยเหรอ เนี่ยใช่ไหม ถ้าตามวิดีโอที่เขา
Oh, shit!
present อยู่ นี้ห้องสมุด
Can't you if we insist on rehashing old homework and
ห้องเรียน ห้องอะไรมีครบเลยนะ นั่นก็ห้องวิจัยอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วนี่ที่นี่เขาว่าพอแล้วนี่ โครงการอวกาศ Two Point อยู่ห่างไกลจากยุคทองของมัน เมื่อจรวดส่องสว่างขาวส่องสว่างขาว และนักบินอวกาศมีชื่อเสียงกึ่งหนึ่ง เหมือนนักแสดงระดับบีที่คุณจำไม่ได้ด้วยซ้ำ ในสมัยนั้น University เป็นสถานที่ที่คึกคัก มีการสัญจรไปมาของผู้คนอย่างไม่หยุดหย่อน แต่ตอนแต่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยฝุ่น ถูกลืมเลือนและไม่ทำกำไร ฟื้นฟูสถาบัน ดูแลการเปิดตัว Cosmic Expansion อนาคตของการเดินทางในอวกาศภายในประเทศ และลงจอดอย่างปลอดภัยในรุ่งอรุณยุคอวกาศที่สอง ข้อมูลหลักสูตรนะฮะมีโหราศาสตร์และการขยายจักรวาล ผมคือโรเดริก คุชชั่น นักแสดง แต่คุณอาจรู้จักผมดีกว่าในชื่อกัปตันคุชชั่นจากทีวี ไม่รู้จักทั้งสองชื่อครับ ช่วงเวลาที่ผมเล่นเป็นตัวละครในวิทยาศาสตร์สูทำให้ป้ายมันบังอ่านไม่ออก อืมอย่างเป็นทางการกันนะก็ไม่เชิงหรอก แต่ถ้าคุณทำให้ผู้คนตื่นเต้นกับอวกาศได้อีกครั้ง พวกเขาจะมองมอบหมายให้สร้างซีรีส์รายการอ้าวอันนี้คือเรากำลังสร้างหนังเหรอ พวกเขาบอกว่าสถาสถาบันกำลังจมทางการเงินเมื่อสิ่งคล้ายกันเกิดขึ้นในรายการเราได้เหวี่ยงลูกเรือระดับล่างออกไปในอวกาศมันได้ผลดีมาก มาเริ่มด้วยการลดภาระของเราเพื่อประโยชน์ของวิทยาเขตและตัวละครสำหรับสำคัญทั้งหมดที่มีบทสนทนากันไฟคูห้าอะไรคือไฟคูห้า เก้าเลยเหรอ ไปเลือกพนักงานและใช้ไล่ออกเพื่อส่งพวกเขากลับบ้านกับขายห้องคอมพิวเตอร์ ขายอย่างนั้นเหรอ ผมจะเลือกขายห้องที่อยู่หรือว่าเก็บไว้ดี ห้องแยกอันนี้ขายได้ขายเลย ห้องคอมพิวเตอร์มีที่อื่นอีกนี่อะไรอะสำนักงานการตลาดมีด้วยเหรอ ในที่แบบนี้ อันนี้หมอเราต้องขาย โอ้ชอบแนวคิดที่เขาแบบจัดห้องแบบนี้แฮะ ขายไปก่อนก็ได้ ห้องนั้นดูใหญ่ดี น่าจะตกแต่งได้เยอะ ถ้าหากว่าเราต้องขึ้นไประดับแล้วก็ปลดครูห้าคน เรา ก็จะเลือกคนที่แย่ๆหน่อยคนที่ไม่เติบไม่เก่ง
You're listening to on radio. You're listening.
เท่าไหร่คนที่
This is the music.
เลเวลต่ำผมก็เอาออกเลยครับ สามแล้ว อืม ตอนนี้เราเก็บครูอีกคนหนึ่งเหรอ โอ้ที่เหลือนี่ค่อนข้างดีเลยนะ ใจอย่างเดียววันนี้ก็จริงๆก็ช่วยนะ โอ้เพิ่มอ่ายาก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 เอาคนนี้แล้วกัน พอพอไปโดนอัปเกรดแล้วมันโอเค หลักสูตรล่ะ พวกเขาบอกว่าอวกาศคือสิ่งที่ไม่รู้อันยิ่งใหญ่ เอาล่ะ การวิจัยคือนักคิด วิธีการแก้ปัญหาทุกสิ่งที่เรายังไม่รู้ สถาบันมั่นใจว่าแผนแผนกวิจัยที่ฟื้นฟูคือกุญแจโครงการอวกาศที่ประสบความสำเร็จการทำวิจัยเชิงพาณิชย์ให้สำให้เสร็จสิ้น เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการทำงานพิเศษ สร้างห้องสร้างห้องวิจัยระดับสี่ไหนคือห้องวิจัย มีอยู่ไหมใจเหมือนจะไม่มีนะ นี่เลย ที่เก่าทำใหญ่หน่อย เพราะเราต้องสร้างให้เป็นระดับสี่เลยนะ นี่เตอร์ไปใส่หน้าต่างสักหน่อย มันจะอึมครึมเกินไป น่าเข้า สีมันเข้ากับตัวไอ้นี่ด้วยสีแบบของใช้ในห้องนี้ อันนี้ อืมอันนี้ก็เพิ่มโดสพอปลดแล้วแต่ไว้ก่อนไว้ก่อน ตอนนี้เราทำได้ถึงระดับสี่แล้ว ติดอีกนิดน่าจะระดับห้ายังยังยังอีกติดต้นไม้ต้นเดียวระดับห้าเลยไป โอเค ข้อกำหนดของวิทยาเขตห้องปฏิบัติการจรวด ห้องปฏิบัติการจรวด อ่า นี่ไง
It's funny how your routines can change after all these years.
มีห้อง anti gravity ห้องปฏิบัติการแล้วก็อาคารเรียนควรเป็นที่ไหน
Lately, by morning.
ล่ะ อันนี้ดู
This next song is for the whole.
เป็น หอพักอ่าดูเป็นหอพักเราก็จะทิ้งให้มันเป็นหอพักต่อไป อันนี้ อันนี้ก็ดูเป็นห้องเกือบเรียน มีสำนักงานการตลาด อันนี้ห้องพักพนักงาน ห้องสมุด ถ้างั้นก็ต้องอันที่นี่สินะ ที่จะเป็นห้องเรียนของเราครับอันดับแรกห้อง anti gravity เก้าเลยเหรอ โอ้โหเก้าโอ้โหคิดแป๊บ แล้วห้องนี้ล่ะ ห้องนี้สี่คูณห้าเอา เอาห้องเก้าโอ้โหโอ้ห้อง anti โอ้แป๊บหนึ่งเลย วันนี้ไม่ถึง ขยายกำแพงได้ไหมโอ้โหนี่ก็สุดขอบเขาแล้วโอ้ขยายฝั่งนี้ได้ แล้วก็เราก็หยิบห้องนี้มารอ รอ รอเขาสร้างเสร็จสักแป๊บนึง โอเค ต้องขยายอาคารกันเลยทีเดียว ไม่คิดว่าห้องนั้นจะใหญ่ขนาดนี้เก้าอันนี้ได้แปดคูณอืมก็ก็ไม่พออยู่ดี แปลว่าจริงแล้วห้องที่ผมต้องขยายประตูไปตรงนั้นก่อนชั่วคราวชั่วคราว มาถึงก็ขออนุญาตขยายอาคารสักครู่ โอ้แปลว่าเราต้องขยายพื้นที่ตรงนี้ด้วยแทบจะเรียกว่าขยายอาคารทั้งอาคารเลย ย้ายประตูกลับไปที่เดิมก่อน พยายามอนุรักษ์ เฮ้ยแต่เขาจะไม่มีหน้าต่างข้างนอก หรือว่าเพราะผมจัดการมันเลยไม่มีหน้าต่างข้างนอกกันนะเออเออกดผิดกดผิดไม่ได้จะขายห้อง ได้ยังห้อง gravity อ่ะห้อง gravity อันนี้เจ็ดหกแปดเก้าโอ้โห นี่คือขนาดเล็กสุดของห้องนี้ครับคุณผู้ชม ยังไงดี ประมาณนี้แล้วกัน ปลดล็อกอันนี้มา ดูก่อน จะมีเครื่องช่วยหายใจ เครื่องปีน แล้วก็รวมชุดอวกาศอย่างนั้นเหรอ ราวชุดอวกาศ อันนี้บวกสอง อันนี้บวกหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้บวกสี่เปอร์เซ็นต์เอง งั้นเราเอาอันนี้มาช่วยตกแต่งกันสักหน่อย เราควรมีของตกแต่งสักนิดหนึ่ง แล้วแบบ ติดหน้าต่างสักหน่อย ต่อไปก็ห้องปฏิบัติการจรวด อ๋อ ต้องสร้างข้างนอกเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ อ่ะ อ๋อ อ๋อ ต้องสร้างข้างนอก จัดไปกลางสนามเลย เราขอสร้าง สร้างขนาดพอดีก่อน เผื่อว่าแบบเดี๋ยวเขาจะให้เราสร้างเพิ่ม อันนี้เป็นรั้ว อ๋อ ประตูเป็นรั้ว อ่า เผื่ออยู่ๆเขาแบบอยากได้ เอ่อ จุดที่สองอะไรอย่างนี้ เราก็จะได้มีพื้นที่ไว้ให้เขา แล้วก็ห้องบรรยาย เรียนจะเยอะหรือเปล่านะ นักเรียนต้องเยอะแน่ๆเลย มหาวิทยาลัยของเรานั้น เราสร้างที่เผื่อไว้ก่อนเลย ติดโปสเตอร์หุ่นยนต์เข้าไปสักหน่อยครับคุณผู้ชมจร และถังตระกูลใครก็ไม่รู้ ของเพิ่มความรู้ของห้องเรียนผมก็ไม่ได้ซื้อสักที ก็ปลดล็อกเลยแล้วกัน ลำโพงเพื่อการเรียนรู้ เราห้องเรียนใหญ่เราก็ต้องติดลำโพงเข้าไป เรียบร้อยครับคุณ เท่านี้ก็เริ่มการศึกษาได้ เมื่อเร็วนี้เคาน์ตี้เต็มไปด้วยอุกกาบาตเล็กๆน้อยๆตลกๆวันก่อนหนึ่งในนั้น อ๋อ เอาใหม่ วันก่อนหนึ่งในนั้น เกือบจะทำให้หน้าผมหายไป โอ้โห ตกใส่หน้ากันเลยเหรอ การค้นหาว่าพวกมันคืออะไร เฮ้ย หนอน อืม มองเห็น มองเห็น และมาจากไหน คือความสำคัญสูงสุดของวิจัยของวิทยาศาสตร์ วิทยาเขต บทขยี้ข้อมูลนั้นสิ นักวิทยาศาสตร์มาทำเงินกัน เราต้องวิจัยสินะ วิจัยอะไร อุกกาบาตแปลกๆนี่สินะ เพิ่มครูวิจัยสักหน่อย เพิ่มคุณครู เพิ่มอีก เพิ่มอีก ครูเยอะ ครูเยอะ เน้นวิจัยเลย เพราะว่าวิทยาเขตนี้ดูเหมือนว่าจะโฟกัสกับการวิจัยซะมากกว่าการรับนักศึกษา อ่ะ โอเค เราเลือกถูก เมื่อกี้ผมยังไม่ได้อ่าน ทำโครงการวิจัยอุกกาบาตแปลกๆเสร็จสมบูรณ์ ทำเร็วมาก ทำเร็วมาก แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ถ้าอย่างเงี้ย ชิล ชิลครับคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้ว เริ่มโครงการใหม่ เดี๋ยวค่อยเริ่ม เราได้รับรายงานเกี่ยวกับอุกกาบาตเหล่านั้นแล้ว ปรากฏว่าพวกมันเต็มไปด้วยสารที่มีค่าคล้ายชีส ฮะ นั่นอธิบายถึงกลิ่นที่ได้ น่าสนใจ มันน่าทึ่งมากที่อุกกา อุกกาบาตทำมาจากอะไรได้บ้างด้วยการวิจัย เดี๋ยวน่าอะไรนักเรียนนะ จำไว้ว่าแผนกวิจัยของคุณก็เหมือนเครื่องยนต์ของยาน หรือเกราะป้องกันหรืออะไรอย่างอื่นที่วิทยาเขตไม่มีจริงๆ นั่นคือความสำคัญของมัน โครงการวิจัยเชิงพาณิชย์ ดำเนินโครงการวิจัยเชิงพาณิชย์เพื่อ กำไรโดยตรงจากความสามารถทางวิทยาการของครูของคุณ เวลาธุรกิจสร้างโครงการเชิงพาณิชย์ใหม่โดย อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างอิสระในห้องปฏิบัติการวิจัยนักเรียน Cosmic Expansion อาจพบโอกาสบางอย่างผ่านการเชื่อมต่อพิเศษของพวกเขาได้ แล้วก็ความเป็นเลิศทางการวิจัย ปรับปรุงชื่อเสียงของห้องปฏิบัติการวิจัย และฝึกอบรมครูในคุณสมบัติการวิจัยเพื่อทำการวิจัยให้เสร็จสิ้น และสร้างโครงการใหม่ได้เร็วกว่าที่คุณเคยคิด ว่าจะทำว่าจะเป็นไปไม่ได้ว่าจะเป็นไปได้ เอาละโอ้เครื่องล้างพลังงานจักรวาลไอเทมอะไรครับอะไรครับเนี่ยอ่ะระหว่างรอเรา
Pointy mountains.
วิจัยอะไรก็ไม่รู้
You might want to wear this.
เราต้องการพนักงานอื่นๆด้วยพ
What they lack in terms of providing a lot like toboggans.
นักงานช่างกลทักษะการอัป เกรด
Play that.
ควรมีอย่างยิ่งการอัปเกรดนี้ แล้วก็เดินเร็วซ่อมบำรุงอะไรอย่างนี้ โอเค ผู้ช่วย อันนี้ผู้ช่วยที่ควรจะอยู่ ต่อไปก็ อืม ผู้ช่วยพยาบาล โอเค เราต้องสร้างห้องนี้ด้วย ห้อง ไม่ใช่ห้อง วี อาร์ เอ ห้องอยู่ไหนนะ ไอห้องฝึกอบรม เนี่ยเจอละ ให้แบบ ให้เป็นห้องที่น่าอยู่ เราจะได้ฝึกอบรมพนักงานได้ เฮ้ย อัพ อัพ อัพได้อีกเหรอ ระดับสี่ แต่เราเอาคนอื่นสักหน่อยแล้วกัน นักเรียน อุกกาบาตเหล่านั้นที่พวกเขาพูดถึงกำลังมาแล้ว หากการวิจัยของคุณถูกต้อง มีวัสดุล้ำค่าอยู่ข้างใน อืม แล้วต่อไปล่ะ กัปตันคูเชนจะทำอย่างไร ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี ซี ดี คืออะไรครับเนี่ย เขาอาจจะส่งใครบางคนที่ไม่ได้มีความสำคัญต่อเนื่อง ต่อเนื้อเรื่อง เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียที่ร้ายแรงโดยไม่จำเป็น ลองดู เรากำลังคาดการณ์ว่ามีหินอุกกาบาตในวิทยาเขต จะต้องเรียกภารโรงมา อย่า อย่าลงใส่นักเรียนก็พอ อย่า อย่าตกใส่หัวนักเรียนนะ โอ้โห กำลังเดินข้างนอกเลยเนี่ย เราต้องการภารโรง นี่ภารโรงที่มีทักษะอุกกาบาต เขาการขุดเหมืองอวกาศเพิ่มความเร็วในการขุดอวกาศ โอเค การทำงานร่วมกับโครงการอวกาศ Two Point ไม่ใช่การดำเนินงานทางวิชาการทั่วไป ไม่ใช่ว่าฉันจะรู้นะ เอ้า พื้นที่บางส่วนเป็นความลับสุดยอด ดังนั้นคุณจะต้องติดสินบนพวกเขาและเกาหลังให้พวกเขาหากคุณต้องการเข้าถึงพื้นที่ที่มากขึ้นสำหรับวิทยาเขต เอาละเริ่มมีการติด
I recently joined an plumbing club.
สินบนกันด้วยแฮะ เนื้อเรื่องวิทยาเขตคือ เมื่อทำงานร่วมกับโครงการ
Oh, it's a lot of fun. The pipes, the tools, the rush when you blow a valve.
อวกาศ Two Point เนื้อเรื่องของวิทยาเขตบางส่วนไม่จำเป็นต้อง
The one thing, but it's also great training for when something goes wrong.
ต้องซื้อ แต่ต้องถูกปลดล็อก โดยการทำวัตถุป ระสงค์ พิเศษให้สำเร็จ
After all, with the right little experience, there's no can't make worse.
เริ่มวัตถุประสงค์เช่นอันนี้นะ ฮะ ในการเริ่มปลดล็อกเนื้อเรื่องให้เลือกเนื้อเรื่องและเลือกปุ่มเริ่มวัตถุประสงค์ทำให้สำเร็จและปลดล็อกวัตถุประสงค์ของเนื้อเรื่องที่ใช้งานอยู่จะปรากฏขึ้นพร้อมกับวัตถุประสงค์ระดับอื่นๆของคุณวัตถุประสงค์ของเนื้อเรื่อง สามารถยกเลิกและเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลา ทำวัตถุประสงค์ให้สำเร็จเพื่อปลดล็อกเนื้อเรื่อง วนๆจัง อ่านแล้ววนๆยังไงไม่รู้ เราอัปเกรดนี่ก่อนเลย ว่างๆก็อัปเกรดหน่อย อย่างที่ข้างๆเรานี้ ฝึกอบรมสตาฟสองคน เอ้ย ทำได้เลยนี่ เพราะเรากำลังทำอยู่ โอ้ ต้องการภารโรง ต้องการภารโรงซ่อม ซ่อมหน่อย ซ่อม มาซ่อมหน่อย เอ้ย ตกเป็นฝนเลยโว้ย เยอะไปเปล่า โอ้ นี่ต้องการโต๊ะคอม ตั้ง ตั้งมันกลาง กลางห้องนี่แหละ โอเค หินอวกาศที่ตกลงมาเผาไหม้จาก หลังจากอยู่ในวิทยาเขตได้ไม่นาน แต่พวกมันมีสารที่มีค่า โอ้ ปลดล็อกเต็มไปหมดเลย ใบแจ้งยอด ห้องคอมพิวเตอร์นี้ มันเอาไว้ทำอะไรล่ะ มันคือห้องเรียนของโหราศาสตร์สินะ โอ้ แต่เหมือนจะใช้ทั้งคู่นะ ได้รับ สองแสนห้าหมื่น จากการวิจัย
In the news today, pop star Jeff sharing an image of a spatula.
บุคลากรของเราอาจารย์มีสอน พิเศษหนึ่งคน แล้วทำไมคนนี้ไม่ไปวิจัยล่ะ ใจสิ
Fans' latest post is a cryptic suggestion of me, or simply it is clear is that we'll be discussing it for days.
คน นี้โอ้โหวิจัยระดับ สามนี่คนเนี้ย คนนี้อยู่ วิจัยถูกแล้วคนนี้นี่ อื้อหือ ตั้งตั้งเลย วิจัยเป็นหลัก การเรียนไม่ต้อง วิจัยอย่างเดียวพอ ก็ ก็คุณมีความวิจัยระดับสาม ขออาจารย์เพิ่มสักคนดีไหม ขอเพิ่มสักคน แต่เราไม่ต้องใช้เยอะเกินไป นักเรียนของเราล่ะเป็นยังไง จำนวนนักเรียนของเราปีแรกคือ สามสิบ คนเลยเหรอ ว้าว โอเค เรา ฝึกสตาฟเสร็จแล้วหนึ่งคน ดูผู้ช่วย คนนี้นี่เป็นทุกอย่างเลยเหรอ เป็นทุกอย่างเกินไป ซ่อมบำรุง เขาจะได้ซ่อมได้เร็วขึ้น โอ้ ข้างๆนี้ก็ทำได้อย่างนั้นเหรอ อันนี้ซื้อ ซื้อได้ อันนี้ อันนี้รับได้ไหม โอ้ รับ รับต่อได้อีก โอ้ อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อ อันนี้ก็ซื้อ ก็ดูเหมือนว่าจะมีการ การเงื่อนไขพิเศษแค่ไม่กี่ที่ ฮะ นี่มันที่จอดรถนี่ ถ้าเราจะเอาพร้อมอาคาร อ๋อ เดี๋ยว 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 อ๋อ อันนี้ อันนี้มีแค่ที่เปล่าอย่างเดียว แปลงที่เจ็ดมีแค่ที่เปล่า ส่วนที่นี่เหมือนว่าถ้าเราจะเอาอาคารด้วยก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไร มันทำมาเกินครึ่งแล้ว เราลุยกันต่อทั้งแบบนี้นี่แหละ ทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้เสมอ เช โอ้โห ซ่อมระดับสี่ จ้างเลยฮะ รับรางวัลนี้เขาก็กำลังอัปเกรดเครื่องให้เราอยู่ โอ้ ดวงจันทร์ที่ไม่ได้เรื่อง อ่า เราวิจัยอันนี้ต่อเลย เพราะว่าเป็นการลงทุน เป็นวิจัยเพื่อลงทุน วิจัยที่ได้เงินน่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเรามีสิ่งที่ต้องหาคือได้รับ สองแสนห้าหมื่น จากการวิจัย สงสัยต้องเตรียม อาจารย์สำหรับวิจัยโดยเฉพาะซะแล้วแหละ น่าจะต้องเตรียมบุคลากรที่
Sure, but I'll be back tomorrow to do it all over again.
ไว้วิจัยโดยเฉพาะอีก สัก คนสองคนเลยนะเนี่ ย
Here's to that Point County.
นี่ห้องพักพนักงานเขา จัดได้ดูดีมากเลย
We've got an absolute
โอ้โห เกือบเนียน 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 เกือบไม่เห็น ภารโรงไม่พอหรือยังไงนะ อุ๊ย คนนี้เก็บอุกกาบาตระดับสี่เลยเหรอ กวาดหน่อย กวาดหน่อย ภารโรงกวาดหน่อย เรามีอาจารย์คนไหนที่ช่วยเรื่องวิจัยให้เราได้มั่ง เราขาดอาจารย์ คุณครูจำเป็นด้วยการขยายตัวของจักรวาล อ๋อ ต้องโอเค โอเค นอกจากเขาจะมีวิจัยแล้วเขาต้องมีความรู้ในด้านนั้นๆด้วยเฮ้ยมีจ้างคนนี้ผมจ้างเลย มานั่งอวกาศปลดล็อกยี่สิบห้าคูโดสได้สิไม่มีปัญหาต้องข้างในอาคารเท่านั้นอย่างนั้นเหรอมานั่งอันนี้แค่วาง โอ้คนนี้ก็แค่วางเหมือนกันอะไรที่มันแค่วางนั้นง่ายเสมอเอออันนี้ก็แค่วางอีกแล้ววางไว้ก่อน จัดแป๊บเอานี้ออกใส่อันนี้แทน อันนี้โปสเตอร์เขาบอกว่าจำเป็นซะด้วยสิ ดูเหมือนว่าผมจะต้องเอาคุณครูคนนั้นคนที่วิจัยเก่งๆของเราอ่าคนนี้คนนี้ สำหรับการวิจัยไม่ได้แปลว่าเขาจะวิจัยเก่งอย่างเดียวจะทำได้ทุกอย่างเราต้องหาความรู้เสริมให้เขาด้วยไหนดูซิการตกแต่งห้องติดเข้าไปติดเข้าไป จะได้เรียนรู้ได้เร็วขึ้นช่วยเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์เออเออไม่ใช่โอ้กดผิด ไปเลยไม่เป็นไร อาเขายังเรียนรู้ต่อได้โอเค ผมจะดูอันนี้ว่าอ๋อมันเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองเหรอโอ้น้อยจังน้อยจังนะอันนี้เพิ่มสี่แต่ปลดล็อกห้าร้อยอันไหนใส่ได้ใส่มันช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ก็นิดหน่อยก็เอาหมด ถ่ายโอนความรู้จากสมองยักษ์สู่สมองคน อันนี้ก็สอนตัวต่อตัวกันต่อเอาละเขากำลังจะเรียนรู้เสร็จแล้วเย้ไปพักได้ ก็จะเป็นการฝึกอบรมการวิจัยระดับสามไปออกมา ผมช่วยเองช่วยให้เดินอ่ะอ๋อไม่ใช่อันนี้มันสำนักงานการตลาดผิดห้องห้องพักอยู่ฝั่งนี้โอ้อุกกาบาตตกอีกแล้วโอ้ กำไรเดือนนี้ห้าหมื่นแปด ไหนล่ะ อาจารย์ที่ต้องเข้าวิจัยที่ต้องเข้าอบรมต่อ เราก็ควรจะหาอาจารย์ไว้สักเยอะๆหน่อย ไปอบรมได้แล้วไปอบรมได้แล้วอะไรนี่เขาจะไปไหน
You may be listening to Camp.
อืมกำลังหา งานอยู่คุณแน่ใจว่า ต้องการยกเลิกกัน
Fortunately, our broadcasting signal has
เอ่อยกเลิกก่อนแล้วก็
due to some of our equipment being for the parts as we sow.
เอาใหม่จักรวาล การขยายตัวของจักรวาลโอเค
Consider that colourful visual.
ถูกต้องนี่คือสิ่งเขาจะไปไหนต่อล่ะรู้สึกว่าเขาก็เดินมาทางนี้บ่อยนะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ เดินออกไปแล้วก็เดินกลับเข้ามาเข้าห้องพัก เรามาตามติดชีวิตเขาสักครู่นะครับคุณผู้ชมพักแล้ว เราปล่อยเขาไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยว่ากันครับหรือว่า ขาดอะไรหรือเปล่าเขาลุกแล้วแต่ยังยังไม่ไปอบรมอีกทำไมเขาทิ้งขยะกันเยอะจัง สงสัยอ๋อ น่าจะมีถังขยะน้อยสินะตรงไหนอีกที่มีขยะติดตั้งไว้ก่อนตั้งไปเลยนี่ทำไมมีขยะในห้องเรียนตกลงนี่เขาจะไม่ไปวิจัยจริงๆใช่ไหมความรู้สึกค่าปรับ โอ้โหจนวิจัยเสร็จแล้วอ่ะ อยู่ในงานวิจัย ให้ฉันให้นาย มีเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมอยู่ใครเนี่ยนี่ไงเรียบร้อย เริ่มโครงการวิจัยใหม่โอ้โหโครงการวิจัย เพียบเลยนะครับเฮ้ยอันนี้ อันนี้ได้เยอะเอาอันไหนได้เยอะเอาอันนั้น มา มาช่วยกันวิจัยหน่อยขึ้นเร็วขึ้นเร็วอยู่ ขึ้นเร็วมากเยี่ยมช่วยกันวิจัยเข้าไปโอ้สามร้อยแล้วสามร้อยแล้วแป๊บเดียวเท่านั้น เอ้าที่นี่เป็นที่ของเราแล้วอย่างนั้นเหรอนี่อะไรเนี่ยวัตถุโบราณจาก จากจักรวาลมูลค่ามีมูลค่าซะด้วยตั้งไว้ก่อนแล้วกัน คุณผู้ชมว่า อุกกาบาตมันเยอะเกินไปปะ โอ้โห เต็มส่วนไปหมด มีทั้งได้เงินทั้งได้อะไร เต็มไปหมด ได้คูโดส
We're back, and so is our broadcasting.
ด้วยแต่ขอบคุณมากครับให้ตั้งรูป
His own account, he was happy to do it.
ปั้นก็ตั้งให้ได้เลย
Offered him an entirely new
ดูเรอภิบาล จำเป็นต้องแก้ไขปัญหาด้านจิตใจ บวก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทักษะการดูแลเอาใจ ใส่ไว้หน่อย แต่ช่วย ช่วยอะไรไหมไม่รู้ แต่ใส่ไว้ก่อน แป๊บเดียวก็ระดับ สิบเอ็ด แล้วคุณผู้ชม เพราะว่าเขาเตรียมทุกอย่างไว้ให้ก่อนแล้วอ่ะ อืม ติดเข้าไป การมาเยือนของนายกเทศมนตรี อ้าว ยินดีต้อนรับเสมอครับ อื้อหือ กำไรแสนแปด วางดอกไม้สักหน่อย ตกแต่งทางเข้า อิส อิส ตกแต่งทางเข้าทางออก เริ่มโครงการวิจัยอีก อ๋อ อันนี้อีกแสนห้า ทำอยู่แค่นี้แหละ วางมานั่งไม่ยาก วางไว้ตามทางข้างนอกก็ได้ มานั่งไม้ โดนแดดโดนฝนไม่เป็นไร อันนี้ต้องปลดล็อกห้าสิบคูโดสไม่มี ไม่พอแล้ว โทษที เราได้เงินเยอะมากเลยนะ เยอะพอได้แบบซื้อ ซื้อซะเลย ที่ดินข้างๆนี้ผมขอซื้อครับ ไหนดูสิ โอ้โห โอ้โห โดม โดมหายไปเลยอะ ถมดิน รอพื้นก่อน ต้องรอพื้นก่อน แล้วก็เริ่มถมดินมาอีก มาพร้อมทางเดิน เพราะเราซื้อพร้อมตัวอาคารยังไงล่ะคุณผู้ชม แถมต้นไม้มาด้วย สี่ต้นแล้ว เขาแถมต้นไม้มาให้ผมตั้งสี่ต้นเนี่ย ดีใจจัง เป็นอาคารที่ดี อุกกาบาตตกอีกแล้ว ช่วยด้วย อย่า อย่าตกใส่หัวคนนะ
Hear from Hugh, who's fresh off the skip with a story about an unusually
โอ้ โห เขาไม่กลัว เลยเหรอ เขาเดินชิว มากเลย จะตกใส่หัวเขาอยู่แล้วสองลูกเลยนะ
for one of his locations.
เฮ้ย โอ้โห ลูกใหญ่จัง ลูกใหญ่มาก ใจนี่ดีว่า
About fun.
ได้คู โดสด้วย
But a dark cloud
ค่าเฉลี่ย หอ พัก
leaving them with sadness and no real use for all that was a drizzly.
การ ประเมินแปดสิบ ห้าหอพักเห รอมันไม่เลิศใช่ไหมล่ะเงียบเหงาเกินไป โปสเตอร์ทุกอย่างให้เลย
Spare a thought. Their skin.
การที่เราจะเป็นวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้แปลว่าห้องพักจะมีแต่วิทยาศาสตร์ได้เท่านั้น เขามุดเข้าเตียงข้างล่างงั้นเหรอ ตอนนี้อยู่ที่ระดับสี่ พยายามไปถึงระดับห้ากันสักหน่อยครับคุณผู้ชม โปสเตอร์เข้าไป ใส่กระถางปลายเตียง อ่า แต่งห้องนี้ต่อ จะเริ่มที่ขยับประตู ตรงนี้กระถางต้นไม้เข้ามา ตามอย่างนี้ อ้าว เรียบร้อยซะแล้ว กำลังแต่งห้องเพลินๆ ครับชานัทปลดล็อกวิทยาเขตใหม่แล้วครับคุณผู้ชม พร้อมกับปลดล็อกอีเวนต์ใหม่อีกหนึ่งอันและไอเทมเครื่องจำลองการบิน คุณคิดก่อนที่จะทะยานขึ้นไปด้านข้างสู่การเดินทางในอวกาศหรือไม่ ก้าวเล็กๆของคุณได้สร้างภาระงานมหาศาลให้กับพวกเราทุกคนที่กระทรวงศึกษาธิการ พวกเขาบอกว่าอุตสาหกรรมนี้เต็มไปด้วยบุคคลที่ไม่เห็นแก่ตัว แต่ฉันคิดว่าเราสามารถตัดชื่อคุณออกจากรายการได้เลย อ้าว คือตัดชื่อออกจากบุคคลไม่เห็นแก่ตัว คือเราเห็นแก่ตัวอย่างนั้นเหรอ หรือผมก็จะผิด ลงนาม ทาร์กวิน ฟอกบริด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เราดำเนินกันต่อก่อน เอาละเราต้องการนี่ไงห้องจรวดเพิ่มอีกหนึ่งห้องจริงด้วย โอเค ภาพรวมนักเรียนทั้งหมด สามสิบ คน อัตราสอบผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่ดารุ่งคาเรน ลาเดอร์ ครูอาวุโส กับงานวิจัยระดับสามของเขา การมีส่วนร่วมในงานวิจัยก็คนเดิมนี่แหละ เพราะเราฝึกให้เขาเป็นนักวิจัยชั้นสูงยังไงล่ะ University Two Point ดึงดูดถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่าชื่อเสียงห้องเฉลี่ยอยู่ที่สี่อ้อและรางวัลมากมายที่ผมได้รับมาจากการบริหารวิทยาลัยแห่งนี้ เอาล่ะ เราต้องสร้าง ห้องปฏิบัติการจรวดเพิ่ม ที่นี่ก็ยังไม่มีอะไรให้ตกแต่งเท่าไหร่แฮะ แต่ไว้ก่อน เราย้ายมาไว้ข้างๆกันดีกว่า โอเค ต่อไปก็ โรงละครบรรยาย ก็คือห้องบรรยายใหญ่ๆไปเลย ทำโฆษณาอะไรไม่รู้เต็ม โอ้ Amazing ภาพเป็ดเหรอ มันคือภาพเป็ดที่ถูกดูดอยู่ในหลุม ห้องวิจัยแล้วต่อไปก็การขยายตัวของจักรวาลครู ต้องการครูเพิ่มอย่างนั้นเหรอ คนนี้ละกัน โอเค ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว เราสามารถอบรมคุณครูได้ วันนี้มาช่วยวิจัยหน่อยละกัน นี่เป็นช่วงเตรียมตัวก่อนเปิดภาคเรียนครั้งต่อไป หลักสูตรขยายได้ ขยายอันนี้กับอันนี้ ข้อจำกัดของวิทยาเขตคือต้องการห้อง Anti Gravity เพิ่มอีกหนึ่ง ใหญ่มาก ห้องใหญ่มาก และเครื่องนี้ก็ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ โรงละครเพิ่มอีกหนึ่ง สร้างเป็นแบบให้เขาหันเข้าหากันน่าจะได้ เสียงบรรยายเขาจะตีกันไหม เอ้ย สวยงาม ประตูติดกันไปเลย ติดลำโพงให้เขาสักหน่อย ห้องมันใหญ่อะนะ ก็ต้องมีเครื่องกระจายเสียงคอยช่วย ใกล้ ละใกล้
We're now hearing that the bored students in Breaking Point have been maintenance cards
ใกล้ระดับสี่แล้ว อีกนิดนึง ระดับห้าโอเคเรียบร้อย
used by janitorial. It's a sobering reminder to all of us that you can't.
การขยายตัวของ จักรวาล ครูเพิ่มอีก หนึ่งคนไม่ค่อยมีใครที่แบบโตๆเลยนะ มีแต่ตัวเล็กแบบเราต้องเอามาเริ่มอัปเกรดกันต่อ เอาละได้เวลาเปิดภาคเรียนการศึกษาปีที่สองของวิทยาเขต University กันแล้ว พื้นที่ที่เยอะขึ้นก็ควรจะมีภารโรงที่เยอะขึ้น ตอนนี้ก็ เฮ้ย หาเงินให้หน่อย รับ รางวัลคูโดสเพิ่มกันครับ เราจะได้ไปผ่านคูโดสได้ตามใจนักเรียนแบบนี้ยังไงล่ะ โอ้โห ตั้งพื้นเหรอ ตั้งให้เลย วาง อันนี้แบบ เหมือนตั้งแล้วบังคับให้เล่น ตั้งแบบนี้วางได้เยอะกว่า มีคำขออะไรอีกไหม ส่งมาได้เสมอ ถ้าเธอขอฉันก็พร้อมจะดูแลให้ หมอหมอ ขาดหมอไม่ได้ ขาดหมอไม่ได้ โอ้ จะเป็นมหาวิทยาลัยที่รวยมากเลยนะ จริงๆนะคุณผู้ชม จากตอนแรกเราเริ่มด้วยเงินน่ะ ห้าหมื่น เขาให้เราขายห้องไปนิดหน่อย ได้มาขึ้นเป็นหนึ่งแสน ตอนนี้เรามีเงินอยู่ห้าแสน น่าจะเป็นมหาวิทยาลัย เอ่ม สนใจปล่อยกู้ไหมครับ ต้องการอะไรอีกแล้ว อืม ต้องการตั้งให้เลย ความสุขของนักเรียนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า คิดอยู่ก่อนนะว่าพื้นที่ตรงนี้มันยังว่างอยู่เยอะมาก เราจัดห้อง ห้องอะไรดีล่ะ สโมสรนักเรียนได้นะ ก็ เวที เวที ต้องลงเวทีก่อนแหละจริงๆ ขออนุญาตย้ายประตูสักหน่อย นี่ขายไปก่อน เดี๋ยวซื้อเครื่องใหม่ให้ เพราะว่าผมอยากสร้างห้องสโมสรนักเรียนขนาดใหญ่ ต้องมีโต๊ะด้วยอะ นี่ถ้าไม่มีโต๊ะแล้วก็นะ ไอ้จอสั่น จอสั่นระวังเบี้ยว ลืมใส่ถังขยะด้วย นักเรียนทิ้งขยะเรี่ยราดเกินไป ตู้เพลงสักหน่อย มัน มันขาดอีกนิดนึง ขึ้นระดับหก เราก็แค่ต้องติดอะไรสักอย่างลงไปสินะ อย่าง สักหลายๆอย่างเลย โอ้ ผมอยากติดหน้าต่างจังเลย เป็นระดับเจ็ดแล้ว ปลดล็อกยี่สิบคูโดส เฮ้ย พระจันทร์เหรอ ต่อไปก็ชั้นหนังสือ อันนี้แค่วาง โอ้ กำไรแสนห้า กำไรเกือบแสนห้า อันนี้คือได้รับเงินจากการขายสิ่งประดิษฐ์ การขายสิ่งประดิษฐ์ หินอวกาศบางก้อนมีสิ่งประดิษฐ์ โอ้ รับรางวัลอีกแล้ว แบบสิ่งนี้เหรอ อ่า นี่ไง ขายพวกนี้สินะ อย่าให้ห้อง อย่าให้ห้องว่าง เราต้องเตรียมคนต่อไปที่จะวิจัยไว้ เราอยากให้ใครวิจัย เอ้ย ไม่ใช่ เราอยากให้ใครอบรมด้านไหนอีก เราก็เตรียมไว้เลย พอห้องว่างเขาก็จะมาอบรมของเขาเองได้เลย ครูจำเป็นเต็มไปหมด นี่เราควรวิจัยอะไรดีล่ะ แหม ตอนนี้เรื่องเงินยังไม่มีปัญหา เอ้ย อื้อหือ วิจัยนี้ได้คูโดส วิจัยเลย ดีจริงๆ แต่ขยะเยอะไปปะ เอ๊ะ ผมรู้สึกว่า มีนี่ โรงอาหารผมยังไม่เคยสร้างเลย เอาไปสร้างกันสักหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชม โรงอาหารนักเรียนก็ต้องใหญ่กันสักหน่อย ใหญ่จริง
Richard E. Hawthorne, and you join me today for Get in touch to tell us what you're thinking.
ตู้เนี้ยใหญ่ จริง แบ่งเป็นสองสาม น่าจะสวยอยู่ แต่ตรงนี้ติดกันหน่อย สาม สำหรับแก๊งเพื่อนสนิทยังไงล่ะ เลื่อนขึ้นได้ อีกนิดนึง ถ้าเลื่อนขึ้น เราจะวางได้ไหม ก็ ก็แน่นไปอยู่ดีเนาะ ถ้าแน่นไปเราก็เอาให้โปร่งๆไปเลย นี่จะดูแบบประตูติดไปหน่อย แล้วก็โต๊ะเล็กสำหรับคนที่มากันเป็นคู่ เช่นคู่หูคู่ซี้หรือเพื่อนเลิฟเพื่อนรัก ตั้งตรงนั้นไม่ได้อย่างนั้นเหรอ นี้ก็ได้ นี่มี มีแบบเคาน์เตอร์ด้วย ว้าว อันนี้เป็นเคาน์เตอร์เล็ก สั่นไม่หยุดเลย ก็ต้องการผู้ช่วย ผู้ช่วยที่ดูแลอาหารโดยเฉพาะไหม ไม่อยากรู้ว่าสามารถอบรมทักษะใหม่ อ๋อ แต่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับอาหารนะ แปลว่าใครก็น่าจะทำได้ โอ้โห แป๊บเดียวก็ ปลดล็อก challenge ของเกมนี้นิดนึงแล้วครับ ก็คือขุดอุกกาบาตครบหนึ่งร้อยก้อน ภารโรง ภารโรงไม่พอ ภารโรงไม่พอ นี่ก็วิจัยเอาคูโดสอยู่ อืม ปลดล็อกได้เลย ขยะมันเยอะจริงนะ ใน ในที่แห่งนี้มันขยะมันเยอะไปเปล่า อันนี้อะไรอ่ะ ว่างเปล่า เบื่อหน่ายจนแข็งทื่อ เกิด เกิดอะไรขึ้น เอ้ย เกิดอะไรขึ้น ส่งไปไหนไม่ได้เลยเหรอ หรือว่า ไม่เป็นไร สร้างให้เขาเด้ง
Yes, Bo McNally.
เฮ้ย ไม่ได้เหรอ เกิดอะไรขึ้น ล่ะ
Some see, but what effect, if any, twelve-minute display with a into an impressive lunchtime spread
หรือว่าเขาต้องการ ที่มีทักษะ เนี้ย ดูเขาหน่อยได้ไหม ห รือไม่ช่วย แบบนี้ก็ไม่ช่วย
featuring
ต้องการลาออก
crisps. Oh, now that is impressive.
ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น เอ่อ ไหนลองออกจากแผนที่ เหมือน เหมือนเขาจะติดบั๊กนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมลองออกจากแผนที่แล้วเข้าใหม่ก่อน ผมไม่อยากให้เขาลาออกหรือไล่ออกอะไรเป็นพิเศษ โอเค พร้อมใช้งานแล้ว ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบครับ แต่เดี๋ยวก่อน ขอดูอาการเด็กคนนั้นก่อนครับ มีปัญหาอะไรเด็กคนนั้นเกิดอะไรขึ้น โอเค กลับมาแล้ว กลับมาแล้วเขาจะไปไหน เอ้า ลาออกแล้วอ่ะ คือ พอเขาเดินแล้วเขาก็ออกเลย การขยาย คุณ เขา เขา เขาติดบั๊กเฉยๆอ่ะ เศร้า เศร้าอ่ะ นักเรียน ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมถึงไม่ยอมขยับ เขาแค่ขยับ ขยับให้หน่อยก็ไม่ได้ เสียใจ ติดชมรมสักหน่อย ชมรมอันนึงก็ใหญ่ ใหญ่เหลือเกิน ชมรมนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับที่นี่เท่าไหร่ เปลี่ยน เปลี่ยนชมรมหนังสือดีกว่า มา ความรู้ นี่เขาต้องการอะไร ปีนผาจำลองจำเป็น จำเป็นซะด้วย อันนี้วางตู้เกม อ่า ผมเอาออกไป ผมยังไม่ได้วางคืน อันนี้ชอบเหลือเกิน หอแห่งความบันเทิงไว้ที่นี่ที่เดียว โอ้ ปลดล็อกยี่สองร้อยคูโดสเลยเหรอ อืม สูง สูงกว่าห้องอีก วันนี้ปลดล็อกยี่สิบห้า ได้ แค่ยี่สิบห้าได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา กำไร กำไรเยอะ เยอะบานเบอะเลย เยอะจนน่ากลัว เออ ผมยังเศร้ากับนักเรียนคนนั้นอยู่เลย เขาลาออกไป แต่ หืม แต่ความสนุกของวันนี้ก็คงต้องขอไปพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กับมหา มหาวิทยาลัยที่รวยมาก ตอนนี้มีเงินถึงหนึ่งล้านแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ